ตอนนี้นะฮะ Google นะครับได้ปล่อยให้เราเนี่ยนะฮะก็คือประเทศไทยเนี่ยได้ใช้งานเนี่ยเจ้า Bard AI แล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองเริ่มต้นในการที่เข้าใช้งานนะครับ Bard AI คืออะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เอ ไอ ตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็นของทาง Google นะครับนะก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปในเรื่องของ ChatGPT นะครับ ซึ่งก็เป็น เอ ไอ อีกหนึ่งตัวของค่ายทางฝั่ง Microsoft นะครับนะตอนนี้นะฮะ Google นะครับได้ปล่อยให้เราเนี่ยนะฮะก็คือประเทศไทยเนี่ยได้ใช้งานเนี่ยเจ้า Bard AI แล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองเริ่มต้นในการที่เข้าใช้งานนะครับ ก็คือลำดับขั้นตอนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องเข้าไปลงทะเบียนในเว็บ bard dot google dot com ก่อนในเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งอีเมลเนี่ยนะครับนะไปที่เมลเราโอเคไหมพอส่งไปที่เมลเราเสร็จปุ๊บนะครับนะเราอาจจะต้องรออีเมลอีกฉบับหนึ่งนะครับนะเพราะว่าเขาจะต้องตรวจสอบเราก่อนนิดนึงนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเขาจะส่งอีเมลเนี่ยกลับมาพอส่งอีเมลกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็จะเข้าใช้งานเจ้า Bard AI ได้นะครับ ผมจะพาไปทำด้วยมือถือก่อนแล้วกันนะครับว่าเราสามารถเนี่ยนะฮะใช้งานเนี่ยครับเจ้า Bard AI เนี่ยผ่านมือถือเนี่ยได้อย่างไรกันบ้างนะครับ เราเข้ามายัง bard dot google dot com นะครับหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนะแล้วเขาจะเขียนว่า join whitelist เห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่า join whitelist นะครับเรากดเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ล็อกอิน Gmail ของเราให้เรียบร้อยนะครับนะพอเราล็อกอิน Gmail ของเราเข้าไปเนี่ยนะครับนะเราก็จะเจอหน้าต่างเนี่ยของเจ้า Bard AI นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราล็อกอินก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะ อ่า พอเราล็อกอินเนี่ยเจ้า Gmail เนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ มันจะขึ้นให้ join เนี่ย the Bard whitelist นะครับนะ เราก็กดนะฮะ จอยให้เรียบร้อยนะครับนะ กดติ๊กถูกไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็กด join whitelist นะครับ พอเรากด join whitelist เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะ เป็นการจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยได้ทำการเนี่ยจองสิทธิ์ whitelist เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อทำการเข้าใช้งานนะครับนะ ซึ่งเขาจำเป็นที่จะต้องเนี่ยแจกให้คนเนี่ยนะครับนะที่เข้ามาลงทะเบียนเนี่ยก่อนเนี่ยเข้าใช้งานก่อนในเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปดูในเมลเราเห็นไหมฮะส่งเมลมาเรียบร้อยแล้วเราเนี่ยนะฮะจะต้องรออีเมลอีกหนึ่งฉบับนะครับนะตอนแรกเนี่ยเขาเป็นการแจ้งเนี่ยให้เราว่าเฮ้ยเราเนี่ยได้สิทธิ์ whitelist แล้วนะครับให้เรารอก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาจะส่งอีเมลเนี่ยมาให้เราเนี่ยอีกหนึ่งฉบับนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเข้าไปใช้งานนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้อีเมลอีกหนึ่งฉบับเนี่ยส่งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็กดนะครับ take it for a spin นะครับนะ อ่า โอเคนะ กดเข้าไปนะครับนะ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะ เราจะสามารถเนี่ยเข้าไปยังหน้า bard dot google dot com ได้นะครับนะ ก็อ่านรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะ เราก็กดเห็นด้วยกับเขาไปนะครับเพื่อทำการเป็นครับเข้าใช้งาน อ่า นะครับ กด got it ไปนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะเจอหน้าต่างที่คล้ายๆกับ ChatGPT ที่เราเคยสอนเนี่ยก่อนหน้านี้ไปนะ นะครับ ก็คือตัว เอ ไอ โดยทั่วไปนะครับ เราจะต้องใส่เนี่ยข้อมูลลงไปนะครับนะ เป็นคำถามนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับนะผมก็จะ ลองพาทุกคนเนี่ยนะฮะเล่นกับเจ้า เอ ไอ ที่เป็น bard dot google dot com ก่อนนะครับนะเพื่อที่จะรู้ว่าเอ๊ะนะถ้าเกิดว่าเราจะถามมันเนี่ยนะฮะอ่าผมลองกดนะ <laughs> ให้สวัสดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะลองกดถามลงไปก่อนนะครับนะอ่านี่เบื้องต้นนะครับอ่าเราก็อาจจะลองกดอันนี้ผมแนะนำก่อนนะว่าให้เราเนี่ยนะครับใช้ภาษาอังกฤษก่อนนะครับเนื่องมาจากว่ามันยังไม่รองรับภาษาไทยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้คำถามง่ายๆดูนะว่า top ห้า make money online อ่ะลองดูนะว่าเอ๊ะลองหาที่ว่า ห้า วิธีเนี้ยในการที่จะ make money online เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับนะเจ้า bard dot ai เนี่ยนะครับจะบอกอะไรเราอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเห็นไหมมันจะประมวลผลเนี่ยแป๊บนึงครับแล้วก็ขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยเห็นไหมครับนะอ่ามีฟรีแลนซ์นะครับมี start YouTube channel เห็นไหมคุณจะต้องทำ YouTube channel นะเพื่อสร้างเงินออนไลน์นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะยังไม่มี YouTube Channel นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูลิงก์ด้านล่างได้นะ ตอนนี้เรามีคลาสเรียนของ YouTube แล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าใครจะหาเงินออนไลน์นะครับอ่ะโอเคนะฮะเราเข้ามาดูเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าอ่ามีรายละเอียดต่างๆนะที่เราใส่ลงไปนะอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับเราสามารถใช้เจ้า bard dot google dot com เนี่ยนะครับในการที่จะค้นคว้าข้อมูลเนี่ยง่ายๆนะไอ้ผมลองนะห้าวิธีนี้ลองภาษาไทยด้วยนะว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เนี่ยอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับห้าวิธีหาเงินลงทุนน้อยอ่าลองดูนะว่าไอ้ห้าวิธีหาเงินลงทุนน้อยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างภาษาไทยนะครับอันนี้ลองภาษาไทยนะครับเห็นไหมฮะภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอะไรขึ้นมาเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ChatGPT นะครับนะอีก เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่เราเคยสอนไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไอ้เจ้า bard dot google dot com เนี่ยนะครับมันจะยังไม่ขึ้นที่เป็นภาษาไทยนะครับอ่าผมก็ลองดูภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะ how to create online course นะครับสมมุติว่าเราจะทำคอร์สเรียนเนี่ยนะครับนะจากเจ้า bard dot google dot com นะครับอ่าเจ้า Bard เนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็จะบอกอ่าหนึ่งนะเลือก topic เรื่องหัวข้อนะครับ define อ่า create เห็นไหมอันนี้ก็ค่อนข้างรายละเอียดนะครับแต่สิ่งที่เห็นนะครับนะของเจ้า bard dot google dot com เนี่ยนะครับนะเขาค่อนข้างที่จะเป็นครับเราใส่ข้อมูลลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยพร้อมกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของ bard dot google dot com นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น ChatGPT เนี่ยฮะมันจะเป็นนะครับค่อยๆ ขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดใช่ไหมนะแต่นี่คือมันเหมือนประมวลผลแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็โผล่ขึ้นมาหมดเลยนะข้อมูลทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่เจอนะครับระหว่าง Bard กับเจ้า ChatGPT นะครับอันนี้ผมก็พยายามลองภาษาไทยนะก็ปรากฏว่ามันก็ยังแบบไม่ไม่ขึ้นภาษาไทยขึ้นมาให้นะครับนะเหมือนก็ยังไม่ได้ประมวลผลภาษาไทยได้เหมือนกันเถอะนะครับผมก็จะลองถามดูว่าเอ๊ะมันมีภาษาอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองถามดูว่าไอ้ถ้าเกิดว่าภาษาไทยไม่ได้เนี่ยมีภาษาอื่นๆเนี่ยนะครับรองรับกี่ประเทศนะครับนะอันนี้ก็ผมก็ลองถามเจ้า Bard ดูว่า list นะครับนะ support ว่าเขาเนี่ยนะฮะ support เนี่ยภาษาอะไรบ้างนะครับให้ลอง list ออกมาให้หน่อยสินะครับเพราะว่าตอนนี้เราใส่ภาษาไทยเนี่ยลงไปเนี่ยมันมันไม่มีนะครับนะเดี๋ยวลองดูว่าเขา support เนี่ยนะครับภาษาอะไรบ้างนะอ่าซึ่งภาษาอังกฤษเราก็งูปลาปลานะฮะ เราก็ลองใส่ลงไปนะอ่าถ้าเกิดว่าเราใส่ภาษาอังกฤษใครเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยผมว่าได้เปรียบมากเลยนะตรงนี้นะฮะอ่า list support language นะครับเห็นไหมนี่ฮะเขาก็จะมีภาษาขึ้นมานะครับซึ่งยังพบว่ามีจีนนะครับมีภาษาอังกฤษนะครับนะฝรั่งเศสเยอรมันนะครับอิตาลีเกาหลีนะครับผมซึ่งก็ยังไม่มีไทยนะครับนะแล้วก็ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับภาษาไทยก็คงตามมา เอาละครับนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูผ่านหน้าจอที่เป็นคอมบ้างนะครับนะสำหรับเจ้า Bard AI เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะผมพาไปใช้มือถือนะครับนะมันก็อาจจะพิมพ์ลำบากนิดนึงเพราะว่าจอมันเล็กถูกไหมฮะเวลาเรากรอกข้อมูลเพื่อที่จะได้ข้อมูลอะไรที่มันยาวๆเนี่ยนะครับนะอาจจะใช้ลำบากในมือถือดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรานะจะให้มันเขียนให้เยอะๆๆๆนะครับผมแนะนำว่าลองผ่านคอมเนี่ยจะดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาใช้ผ่านคอมบ้างนะโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราลองมาใช้เจ้าคอมดูนั่งนะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยนะฮะผ่านคอมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับนะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองนะใส่ข้อมูลลงไปในส่วนของฝั่งคอมพิวเตอร์นะครับนะตอนแรกเนี่ยเราผ่านมือถือมาแล้วใช่ไหมนะครับอ่าผมจะลอง Copy เลยนะครับแล้วก็มาวางนี้เลยนะนะครับอันนี้ผมเตรียมคำสั่งไว้เรียบร้อยนะ What topic are relate to ผมใส่เลยนะฮะ food อ่าลองดูนะว่ามันมีอะไรเนี่ยนะฮะที่จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับอาหารมาให้เราบ้างนะครับอันนี้คือผมเนี่ยลองใส่ลงไปนะโอ้โหเนี่ยครับนะเขาก็มาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับนะอ่ามีอะไรเนี่ย nutrition นะครับ cooking ถูกไหมนะครับอาหารพวกนี้นะผมลองดูว่ามันมีอะไรให้เราเล่นอีกไหมอ่ามีตรงนี้สามารถที่จะ edit ได้นะอ่านี่คือสามารถที่จะแก้ไขหัวข้อต่างๆได้นะครับอ่าผมสามารถที่จะทำอะไรได้อีกไหมนะครับอ่าอ่าอันนี้ ดับหนึ่งสองสามนะครับ Google is relate search นะฮะอ่านี้มีอะไรไหมเราลองคลิกเข้าไปนะครับเขาก็จะมี search relate topic โอ้โห อันนี้คือเจ๋งมากๆนะ มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องมาให้ด้วยนะเราลองคลิกเข้าไปดูดิว่ามีอะไรบ้างไหมอ๋อเขาจะวิ่งเข้าไปยัง Google นะครับว่ามีหัวข้ออะไรเนี่ยที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมกับทางฝั่ง Google เลยนะครับนี่มี translate to Eng นะฮะ เออนะครับนะผมลองกดตรงนี้ดูนะ เลือกภาษาอื่นนะครับนะผมลองเลือกภาษาที่เป็นโอ้เราสามารถแปลเป็นภาษาอื่นได้ไหมอ่ะลองดูก่อนนะนะครับ P U R H Thai นะ translate to Thai โอ้โหมันเจ๋งมากๆครับทุกคนนะ อันนี้เห็นปะเราสามารถนะครับเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้ถูกไหมนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาไทยได้ด้วยนะครับนะเออมีหัวข้อมากมายเกี่ยวกับอาหารได้แก่เห็นไหมฮะโภชนาการนะฮะการศึกษาว่าอาหารเนี่ยส่งผลต่อร่างกายและสุขภาพเราอย่างไรนะครับการประกอบอาหารนะครับศิลปะในการเตรียมอาหาร ซึ่งผมก็คิดว่าไอ้เจ้า Bard AI เนี่ยนะครับนะเขามีตัวที่เป็นนะฮะ Google Translate นะซึ่งก็เป็นของฝั่ง Google อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะแปลภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับผมว่ามันน่าจะทำได้ดีแล้วนะตอนนี้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราสามารถใช้เจ้า Bard ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะมันจะทำงานได้เฉพาะภาษาอังกฤษนะตอนนี้นะครับนะแต่ผมคิดว่าอนาคตภาษาไทยเนี่ยมาแน่ๆนะครับตอนนี้นะครับนะอันนี้ผมจะลองนะครับนะใช้คำสั่งอื่นๆบ้างนะครับนะเขียนสคริปต์นะอันนี้นะให้ลองเขียนสคริปต์นะครับเขียนสคริปต์เกี่ยวกับอะไรดีนะครับอ่าเกี่ยวกับ food ก็ได้นะครับเมื่อกี้ที่เราเขียนไปนะนะครับให้เขียนให้หน่อยนะครับอ่าเขียน บทเกี่ยวกับอาหารโอ้อันนี้คือมันเหมือนกับว่าตอนนี้เราสามารถที่จะใช้ภาษาไทยได้ด้วยทุกคนนะครับก็คืออะไรครับเนี่ยแน่นอนนี่คือสคริปต์เกี่ยวกับอาหารเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่กำลังผมกำลังเจอนะฮะว่าตอนแรกนะเฮ้ยมันใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหมในมือถือนะครับนะแต่ตอนนี้นะครับนะในคอมเนี่ยนะครับมันสามารถใช้ได้ด้วยนะครับเนี่ยเขียนบทเกี่ยวกับอาหารฉากที่หนึ่งนะครับมีผู้บรรยายอาหารเป็นสิ่งสำคัญเห็นไหมอ่าบุคคลที่หนึ่งอันนี้คือให้เขียนสคริปต์ให้ได้ด้วยนะครับนะสามารถเขียนสคริปต์ที่เป็นฉากที่หนึ่งฉากที่สองเห็นไหมครับบุคคลที่หนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเราจะต้องเป็นฮะไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะนะที่ผมที่ผมให้ให้เราเนี่ยนะครับเข้าไปให้คลิกขวาถูกไหมครับนะแล้วก็ไปเลือกว่าเนี่ยให้มัน translate เนี่ยให้เลยนะครับนะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะเราสามารถใช้ฟังก์ชันที่เป็น translate ได้เลยนะครับทุกคนนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันเนี่ยกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะอ่ะเราลองดูพร้อมกันนะครับสามารถไปได้หลายภาษาได้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ translate to เลยฮะเลือกภาษาอื่นๆได้เลยนะครับเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็นภาษาอะไรนะครับภาษาอังกฤษอ่ะลองดูนะ translate กลับไปเหมือนเดิมเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแสดงว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ให้มัน translate ได้เลยอ่าเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกันอ่าภาษาไทยนะผมจะลองดูคำสั่งอื่นๆนะว่ามันเนี่ยนะฮะจะทำให้ได้เลยไหมนะครับนี่ก็คือลองพร้อมกันไปเลยนะเนื่องมาจากว่ามันกำลังเพิ่งมาเนี่ยไม่กี่วันนะครับผมก็เลยมาลองทำคลิปในการที่จะใช้งานดูนะนะผู้คนสามารถที่จะลองเนี่ยไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับทุกคนนะก็จริงๆเนี่ยมันเป็นของใหม่นะครับสำหรับคนไทยนะแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ใช้มากันสักพักหนึ่งแล้วนะครับ translate to Thai เห็นไหมอ่าโอเคนะอันนี้ใช้ภาษาไทยได้แล้วนะครับนะผ่านอะไรครับนะผ่านคอมนะแต่ว่าบนมือถือเนี่ยนะครับนะมันก็ยังใช้ไม่ได้นะผมได้ลองแล้วเมื่อกี้นะครับนะแต่อาจจะมีวิธีต่างๆในการใช้ถ้าเป็นโหมดเดสก์ท็อปในมือถือนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับอ่านี่ก็คืออาจจะลองให้มันเขียนนะครับสิบ title สำหรับ YouTube วิดีโอที่ดีที่สุดอ่านะครับผมไม่ลองดูมาว่าให้มันเขียนเนี่ยนะครับนะสิบหัวข้อสำหรับ YouTube แต่ละเรากำลังจะทำ YouTube ใช่ไหมอ่าที่มันดีที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับผมก็ enter ลงไปอ่าสิบชื่อสำหรับวิดีโอ YouTube นะครับอ่าเกี่ยวกับสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะเนี่ยฮะเขาบอกว่าอะไรครับสุดยอดคู่มือสำหรับเบเกอรี่ที่ดีที่สุดในนิวยอร์กซิตี้แสดงว่ามันก็เป็นไงฮะไปเอาข้อมูลมาจากนิวยอร์กใช่ไหมนะฮะสิบล้านเบเกอร์นะครับในนิวยอร์กเห็นไหมฮะเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในนิวยอร์กนะครับนะอ่าเราเราอาจจะลองว่าแบบเนี่ยที่ดูที่สุดเกี่ยวกับ the best in Thailand ดูสิมันจะได้ไหมอ่าผมลองดูนะมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยนะครับสิบสถานที่ห้ามพลาดในเมืองไทยมันเหมือนว่ามันสร้างหัวข้อให้เราโอเคไหมสิบอาหารเนี่ยไทยที่เด็ดที่สุดที่คุณต้องลองก็คือสามารถเอาหัวข้อพวกนี้ไปทำคลิป YouTube ได้เห็นไหมนี่คือเราสามารถใช้ bard google เนี่ยนะครับนะทำการ translate ให้เราเลยนะครับนะเป็นภาษาอื่นๆได้สมมุติว่าเราจะเป็นภาษาญี่ปุ่น <laughs> เหนือชั้นเหนือชั้นทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังเรียนเนี่ยญี่ปุ่นอยู่นะผมลองดูซิว่ามันเนี่ยจะไปญี่ปุ่นเนี่ยได้หรือไม่นะครับ translate ไปที่ภาษา Japan นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย Japan นะครับไปที่ได้ไหมว้าวอย่างเจ๋งนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นมาซึ่งเป็นไงฮะผมอ่านไม่ออก <laughs> เมื่อก่อนเคยเรียนนะฮะฮาจิเมะมาชิเตะโดโชโยคุอะไรเงี้ยนะอาอิอูเอโอคาคิคุเคโคอะไรเงี้ยอันนี้คือได้นะฮะเราสมัยก่อนเนี่ยสมัยเรียนปตรีเนี่ยมันมีวิชาเลือกไงทุกคนนะมันมีวิชาเลือกที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีโอกาสนะได้เข้าไปทำงานตอนที่จบเนี่ยนะไปทำงานบริษัทญี่ปุ่นมาก่อนนะครับนะแล้วก็ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นอยู่นิดหน่อยนะฮะนะฮะวัตชิวะอ่าวัตชิวะเดเทวริเดสอย่างเงี้ยยูเดสอย่างเงี้ยนะครับอะไรประมาณนี้นะสามารถอันนี้คือพอจำจำมาได้นะครับแต่ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วนะครับทุกคนนะเรากลับมาภาษาไทยดีกว่านะครับอ่า translate to ภาษาไทยนะครับนะกลับมาที่ไทยนะครับภาษาไทยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมมันก็ดีมากๆนะครับเราสามารถที่จะใช้เนื่องมาจากว่ามันเป็นของ Google นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยนะครับมันก็จะค่อนข้างที่สะดวกนะครับอะไรที่มันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Google นะครับสร้างนะครับบทเรียนนะครับนะเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์อ่ะผมลองดูนะสร้างบทเรียนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์อ่ะคือเราต้องใส่เป็นแผนการสอนสำหรับคณิตศาสตร์ <laughs> นะใครที่เป็นครูนะครับนะแล้วก็กำลังสอนนะวิชาคณิตศาสตร์ว้าวนะครับนะแผนการสอนเนี่ยนะครับหัวข้อเรื่องคณิตศาสตร์นะครับการบวกและการลบด้วยผลคูณของเลขสิบนะวัตถุประสงค์นะมีวัตถุประสงค์ให้ด้วยนะครับทุกคนเจ๋งมากๆนะนักเรียนจะสามารถเพิ่มและลบทวีคูณของสิบนะภายในหนึ่งร้อยนะครูคณิตศาสตร์ก็ไปดูนะมีวัสดุอะไรบ้างนะครับมาไวท์บอร์ดนะครับกระดานชาร์ตนะครับนี่คือขั้นตอนการแนะนำเราจะต้องเป็นนะครับเริ่มด้วยการทบทวนอันนี้เรียกว่าเป็นขั้นนำ <laughs> นะให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับผลคูณของสิบมีกิจกรรมให้ด้วยนะมีการประเมินและก็สรุปนะครับแล้วก็มีความแตกต่างมีส่วนขยายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปเป็นแนวทางในการที่เราเนี่ยฮะวางแผนการสอนได้ด้วยครับทุกคนนี่มันเจ๋งมากๆนะนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าเราเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมใส่ใส่เป็นภาษาอังกฤษลงไปใช่ไหมอ่ะลองลองให้มันหาหา quiz ให้ด้วยนะนะครับสร้าง quiz อ่าก็คือสร้างแบบทดสอบเนี่ยไอแบบทดสอบเนี่ยนะครับนะห้าข้อสร้างแบบทดสอบกระสุนปืน <laughs> ก็คือการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับทุกคนเนี่ยฮะมันก็มีการสร้างมาให้ด้วยนะเออสร้างแบบทดสอบมาให้ด้วยมีคำตอบให้ด้วยมีเฉลยให้อีกนะครับนะเออนะฮะเขาก็มี reference ด้วยนะเนี่ยแหล่งที่มาเนี่ยว่าเขาเนี่ยไปดึงข้อมูลมาจากไหนด้วยนะครับเป็นแนวทางอันนี้เราก็เป็นไอเดียแล้วกันนะเดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แบบเนี่ยเนี่ยเขามีแบบสร้างแบบทดสอบกระสุนปืนนะ เออนะการเคลื่อนที่แบบ projectile ประกอบไปด้วยอะไรบ้างห้าส่วนนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยนะฮะลองแบบเอาภาษาไทยใส่ลงไปเลยนะลองพิมพ์ภาษาไทยนะครับเมื่อกี้เราใส่ภาษาอังกฤษใช่ไหมมันก็ใช้ Google Translate เนี่ยนะครับนะ Translate มาให้เราหรือว่าแปลมาให้เรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไทยลงไปเลยเนี่ยนะครับลองดูว่ามันเนี่ยจะรู้เรื่องไหมอ่าลองใส่ภาษาไทยลงไปนะการที่ภาษาไทยคืออ่าลองดูนะลองถามไปเลยนะครับอันนี้คือใส่ภาษาไทยลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแสดงว่าถ้าเราเนี่ยนะฮะใส่ภาษาไทยลงไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นนะฮะยังไม่ตอบสนองก็คือแบบไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่หรือว่าการป้อนคำเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันหรือว่าใช้ไอ้ส่วนที่เสริมเข้ามาก็คือ Google Translate เนี่ยเข้ามาช่วยได้นะครับนะที่จะให้มันแปลแบบเรียลไทม์ให้เรานะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไทยลงไปเลยเนี่ยนะครับนะอย่างที่บอกนะครับมันยังไม่ support นะครับนะอันนี้ก็คือคำตอบนะสำหรับใครเนี่ยนะบอกว่าถ้าป้อนภาษาไทยลงไปเนี่ยได้ไหมไม่ได้นะครับนะเราจะต้องป้อนภาษาอังกฤษนะแสดงว่า Google เนี่ยฮะ Translate นะฮะที่เป็นหัวข้อภาษาอังกฤษเนี่ยที่เราจะป้อนลงไปเนี่ยก็ยังสำคัญอยู่นะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการใช้ bard dot google dot com นะครับอ่ะโอเคนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมฝากคลิปที่เป็นคลิปที่เป็นคอร์สการสอนนะครับในเรื่องของ ChatGPT ซึ่งผมสอนฟรีนะครับอยู่ในช่องนี้นะครับเราสามารถเข้าไปเนี่ยเรียนรู้ได้นะสำหรับเจ้า ChatGPT นะครับนะมีอยู่หลาย อี พี ด้วยกันนะครับส่วนอันนี้เป็น อี พี แรกเกี่ยวข้องกับ bard dot google dot com นะครับอันนี้มันใช้ได้เฉพาะป้อนภาษาอังกฤษลงไป แต่ว่าสามารถแปลเป็นภาษาไทยให้เราได้นะครับนะทั้งเจ้ามือถือนะก็ยังใช้ภาษาไทยไม่ได้นะครับนะตัวคอมก็ยังป้อนภาษาไทยไม่ได้ แต่ผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีภาษาไทยนะครับถ้าเกิดว่ามีภาษาไทยเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมจะรีบมาทำคลิปเนี่ยให้เราดูอีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับครูยูดูแล YouTube นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร